วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดนอแรมหนึ่งค่ำ เดือนแปดนอแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ที่วัดทุกคืน พอครบสามเดือนท่านไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านจะผิดศีลเอ่ย ไปค้างที่อื่นท่านจะผิดศีลเอ่ย อ่ะจบไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับเพลงประจำหน่วยของเราเมื่อกี้คุณครูนะคะ ก็ได้ทำท่าทางประกอบเพลงประจำหน่วยของเราไปแล้วใช่ไหมคะ หรือเด็กๆคนไหนสามารถทำตามคุณครูได้แล้วก็สามารถทำพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มาในวันที่สองแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมที่สองของเราวันนี้นะคะ คือกิจกรรมสร้างสรรค์ในหน่วยวันอาสาฬหบูชา หรือวันเข้าพรรษาของเรานั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีวันสำคัญนะคะ ของวันเข้าพรรษาว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ ว่าวันเข้าพรรษานะคะ เราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะ วันเข้าพรรษาของเรานะคะ จะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะสำหรับปีนี้นะคะ เดือนกรกฎาคม วันเข้าพรรษาจะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ที่คุณครูเคยบอกไปในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ ซึ่งวันเข้าพรรษาคุณครูก็ได้ให้ความรู้ไปแล้วใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาบอกนะว่าวันนี้เราควรปฏิบัติตนอย่างไรในวันเข้าพรรษาบ้าง อันดับที่หนึ่งเลย เราควรทำบุญหรือตักบาตรใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆลองสังเกตสิคะว่าเด็กๆเขาทำอะไรนะ มีถือของด้วยอ่ะใส่บาตรพระใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย อะไรนะคะ น้องฟิกบอกว่าใส่บาตรเหมือนกัน โอ้เก่งมากๆเลยครับอ่ะใส่อันนี้จะมีคุณตาคุณยายด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่สองที่เราควรปฏิบัติคือ ฟังธรรม ฟังธรรมะจากพระนะจากพระนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่า แต่ละคนนะคะจะจะทำอะไรอยู่คะเด็กๆ ประนมมือใช่ไหมคะ เมื่อคุยกับพระสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์เทศนานะคะ เราก็ควรที่จะประนมมือนะคะ เด็กๆ เก่งมากๆเลย ต่อไป สาม สิ่งที่เราควรปฏิบัติคืองดเว้นอบายมุขใช่ไหมคะ อาจจะเป็นห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆ อันสุดท้าย คืออะไรนะ เด็กๆบางคนเคยทำไหมคะ ไหนใครเคย ไหนใครเคยเวียนเทียนบอกคุณครูได้ไหมว่าใครเคยมั่ง ไหนยกมือให้คุณค ดูหน่อยสิคะ โอ้โห ยกกันเต็มเลย เก่งมากๆเลย แล้วเขาเวียนเทียนที่ไหนนะ เด็กๆเคยไปหรือเปล่า เวียนเทียนที่วัดนั่นเองอ่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ไหนลองทบทวนให้คุณครูดูหน่อยสิคะว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรในวันเข้าพรรษาคะ หนึ่ง ทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ สอง อะไรคะ ฟังธรรม สาม งดอบายมุขหรือฆ่าสัตว์ สี่ อะไรคะ สุดท้าย เวียนเทียน เวียนเทียนที่ไหนคะเด็กๆ ที่วัดใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆเก่งมากๆเลย เดี๋ยวต่อไปคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันแล้ว ให้เด็กๆเตรียมใบงานกิจกรรมศิลปะมาเลยค่ะ อ่ะคุณครูก็เตรียมมาแล้วนะคะ นี่เป็นใบงานแบบนี้ เห็นไหมคะ อ่า วันนี้เราจะมีใบงานกิจกรรมศิลปะสองใบงานนะคะ เด็กๆอ่ะเด็กๆฟังให้ดีนะ ใบแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ วาดภาพเกี่ยวกับพระสงฆ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มสาธิตให้เด็กๆดูทีละขั้นตอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยคุณครูขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ในการทำกิจกรรมวาดภาพนะคะ ก็จะมีหนึ่งดินสอ สอง สีไม้ของเรานั่นเองค่ะ มาค่ะเด็กๆมาเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดูนะ อันที่หนึ่งเลยคุณครูนะคะ จะเริ่มวาดภาพพระสงฆ์ก่อน เราเคยเห็นพระสงฆ์เป็นอย่างไรบ้างนะ ผมไม่ยาวใช่ไหมคะเด็กๆ พระสงฆ์ผมไม่ยาว คุณครูก็ค่อยๆวาดไปนะคะ เด็กๆอ่ะตอนนี้คุณครูวาดอะไรอยู่คะ วาดศีรษะใช่ไหมคะอ่ะคุณครูเริ่มวาดอะไรคะเด็กๆ ตา อาจจะมีคิ้วเล็กน้อย จมูก ปาก ต่อไปเป็นอะไรคะ ร่างกายใช่ไหมคะ เราก็วาดแขน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ จีวรพระเป็นลักษณะอย่างไรคะเด็กๆ ที่เด็กๆเคยเห็น คุณครูเคยเห็นเป็นเป็นแบบนี้นะ มีสีอะไรนะ เด็กๆ คนไหนตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ อาจจะมีเพิ่มเติมตรงเท้าไปนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ เมื่อเราวาดพระสงฆ์ได้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากวาดเด็กเพิ่ม เด็กเพิ่มแบบไหว้พระ ตอนที่ว่าเราเจอพระเราควรปฏิบัติอย่างไรคะ ควรยกมือไหว้ใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลย ตอบคุณครูได้เยอะเลย ปึ๊บ คุณครูก็วาดผม อ่ะ ต่อไปคุณครูก็จะวาดมือ เราจะพนมมืออย่างไรคะ นำมือทั้งสองข้างมาประกบกันใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่ะ นำมือทั้งสองข้างมาประกบกันแบบนี้ อ่า คุณครูก็ใส่กางเกงให้เด็กด้วย รองเท้า ปึ๊บ อ่า เสร็จแล้ว เมื่อคุณครูวาดเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆดูตัวอย่างแแบบนี้นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมเอ่ยว่าคุณครูวาดอะไรเพิ่มเติมไปคะ มีทุ่งหญ้า มีก้อนเมฆ มีดวงอาทิตย์ด้วย เด็กๆอาจจะเพิ่มเติมไปอีกก็ได้นะคะ เช่นเด็กๆเคยเห็นนกบิน เด็กๆก็วาดนกบินใส่ไปด้วย เห็นไหมคะว่าเด็กคุณครูได้วาดเด็กพนมมือไหว้พระใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆคนไหนนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ปฏิบัติตามคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวใบงานที่สองนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทำนะคะ ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานที่หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวใบงานที่สองนะคะ จะเป็นกิจกรรมพิมพ์ภาพจากใบไม้นะคะ วันนี้คุณครูนะคะ จะแนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการทำนะคะ หนึ่งเลย ใบไม้แห้งที่คุณครูเก็บมาจากข้างล่างนะคะ ข้างล่างของห้องเรานี่เอง สอง ใบเตย คุณครูเจอใบเตย เอ้ย เอาน่าจะเอามาทำเป็นใบไม้ใช่ไหม ใบของดอกบัวใช่ไหมคะ อันที่สาม สีแดง สีน้ำสีแดงนะคะ อันที่สี่ สีน้ำสีเขียว และอันที่ห้า พู่กันของเรานั่นเองค่ะ อ่ะ ขั้นตอนแรกเลย เดี๋ยวเด็กๆมาดูใกล้ๆนะ คุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกเลย ให้เราหยิบนะคะ ใบไม้นั่นเอง ใบไม้ที่เราเก็บมานะคะ แล้วก็ใช้พู่กันนะคะ จุ่มสี อาจจะคนให้หน่อย ให้สีเข้ากันแบบนี้ แล้วก็เอามาทาบริเวณใบไม้แบบนี้นะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อคุณครูทาทั่วแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเด็กๆลองสังเกตนะ สังเกตนะว่าคุณครูจะทำอะไรต่อไปนะในขั้นตอนต่อไป เอ๊ะ เด็กคนไหนตอบคุณครูได้บ้างคะ ปึ๊บ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เราพิมพ์นะคะ นำ นำฝั่งที่ว่าเราทาสีไปแล้วใช่ไหมคะ ให้พลิกลง แล้วก็พิมพ์จากตรงกลางก่อนนะคะ เด็กๆ อ่ะ คุณครูก็จะเริ่มพิมพ์แล้ว กดลงไปเลย ฟึบ เมื่อใบไม้มันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆรีด ฟึบ ฟึบ อ่ะ คุณครูก็จะดึงออกแล้วนะ เด็กๆดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ว้าว ขายดอกบัวแล้ว อ่ะ คุณครูอาจจะพิมพ์ฝั่งนี้อีก อันที่สอง คุณครูก็รูดแบบนี้ ฟึบ ฟึบ ว้าว เดี๋ยวคุณครูขอเพิ่มอีกนิดนะคะ สีมันลดลงแล้วใช่ไหม สีมันจะไม่เข้ม แล้วก็ทาเพิ่มอีกได้ แบบนี้ค่ะ อ่า เด็กๆคนไหนทำพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาทำพร้อมกับคุณครูไปเลย ต่อไปคุณครูจะพิมพ์อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ กดมันสักหน่อย อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็ดึงออก ปึ๊บ อ่า เป็นดอกบัวแล้ว คุณครูอยากเพิ่ม อยากเพิ่มใบให้ดอกบัวจังเลย คุณครูก็หยิบสีเขียวมานะคะ ปึ๊บ แล้วก็แต้มสีเขียวแบบนี้ คุณครูขอคนเล็กน้อยนะคะ ให้สีเข้ากัน อ่ะ เมื่อคุณครูแต้มแล้ว คุณครูก็เอามาทาบริเวณใบของใบเตยนะคะ ทาสีเขียวให้ทั่วเลยแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วทำอย่างไรคะ พิมพ์ลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วคุณครูก็อาจจะรีดหน่อยให้สีเขาติดกับกระดาษเรานะคะ โอ้ สวยไหมคะเด็กๆ อ่า บางคนทำได้เยอะกว่าคุณครูแล้วนะ บางคนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ฟึบ อ่ะ คุณครูขอเพิ่มอีกหน่อย ใบไม้ของคุณครู อ่ะ เด็กๆลองนับสิคะว่าคุณครูพิมพ์ใบไม้ไปกี่ใบแล้ว อันนี้ใบที่เท่าไหร่คะ ใบที่สามใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเป็นใบที่เท่าไหร่นะ คนไหนนับเลขเก่งๆบอกครูหน่อยสิคะ ใบที่สี่ อ่า จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ฟึบ อันนี้ใบที่เท่าไหร่คะ ใบที่ห้า ฟึบฟึบฟึบ ใบสุดท้ายของเราใบที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ใบที่ หกใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลย อ่ะ คุณครูสาธิตให้เด็กๆดูแล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานของคุณครูนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ อ่า คุณครูทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นดอกบัวของคุณครูนะคะ ส่วนตรงนี้คุณครูก็เพิ่มใบให้ดอกบัวไปนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ เอ่อ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ถ่ายตั้งแต่ใบงานที่หนึ่งแล้วก็ใบงานที่สองส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ เหมือนเดิมเลย คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไวรัสโคโรนาในยุคปัจจุบันของเรานะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ